มีข่าวดีสิมาบอกน้อง
ว่าจังใด
ไอ้ให้พวกสมุนนี่ไปลัก
ฮะ
แต่งงานแน่ๆลูกพี่
โอเค บอกให้มันจบก่อนไอ้
ไอ้ให้พวกสมุนนี่ไปลักพาโต
เขาจะขอแต่งงาน
ลูกมหาเศรษฐี
ได้ผัวแล้วลูกพี่ฉัน
มาแลกคาไทย
ฮะ
ฮะ
ฮะ ไอ้พวกยาจอกใช่ไหม ฮะฮะฮะ เอามันมาเรียกคาไตแล้วก็ปาดคอมันทิม ฮะ
เป็นลูกหนี้ซึ่งเป็นลูกหนี้ของพวกเขานี่แหละ
ลูกนี้ อายุขังไปที่เขาบอกว่าเป็นลูกนี้
คอยไม่ได้อ่านบท ซึ่งมันเป็นลูกหนี้มันไม่มาใส่เนื้อวันนี้มันจะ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 
ซาซากับหัวหน้า
ฮะ
ซาซา
เออ
เอาเอาเอา ปล่อยเรา
ฮะ ท่านพี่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 
ตั้งรถเดี๋ยวนี้
ก็บ่มีไผจับกูจะคน
พี่
นี่
เฮ้ยน่ากลัว
หัวหน้า
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เขาได้จับมาแล้ว
ก็จะเป็นหัวหน้า
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยว ด่ามานี่
ให้
มึงย่างไปจี้ไว้ จี้ไว้ มึงสังเกตมา จี้ไว้
จี้
จี้ไว้
จี้
มึงว่าไปจี้ไว้
จี้
ลงไป
จี้
อีหีโตจัง
เขามีแต่แต่ผู้หญิงอกสามศอกมา เผื่อมันไหวโตขึ้นมาท่านเขาออกมาอยู่ที่จังไหน
เอาจะได้ใจผู้ผู้หญิงไม่ฮิกี้นี่
ไป นี่
อยู่เฉยๆฮะ
กี้
เดี๋ยว เอ้าเขาเขียนคือจะเขาอยากว่าขักถือ
โอ้ยมีแต่ไปยิ่งแม่
ฮะ
มีแต่ผู้ยิ่งแม่
เราพูดได้เป็นผู้เร่ง
โอ้ยเขาเป็นผู้ลกขน
นกสั่ง พี่นกสั่ง
บอกไหมด้วย
เพื่อนก็สิไปก้นฝูอยู่หน้าแต่ใจก็บอกคือหมู
นี่เห็นแน่โว้ยเฮ้ยนี่
อยู่เฉย
มึงเจอบ่
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
นี่จะเป็นคนปากดีขนาดนี้เออ
ไป
เออ มึงจะเงี้ยกวนปู่
ฟันเลย
เอากระบอกคอยกี้เนาะ
จะได้จะบอกว่าถึงขึ้นไปก้นปู่อยู่นะฮะ
เกือบ
อันนี้ดาบ เขาเอิ้นว่า ปอกดาบนี่มัน
ดาบจังไหนไม่มีแต่ปอก
พี่แม่ดาบแม่
กระเด็นละปอกดาบนี่มันเป็นเสียมถึงมามาไปก้นปู่จังไหนว่าแบบนี้ปากดีจุ๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่นกสั่ง
อันนี้คือการลงโทษ
พี่นกสั่งทำอะไรเมื่อกี้นี่ อ้าว
อีนี่กับพ่อนมนวลจักเนี่ยเป็นตะเอาวะเอา
พี่นกสั่งพี่นกสั่งพี่นกสั่งจุบมันเห็นหยัง
นะ
ฮะ จุบมันเห็นหยัง
จัดการมันเลย
เอามันเป็นการแสดงความรังเกียจแสดง
แมน
ความบ่มัก
แป๊ดจังสี่ติความรักเกียรติ
เข้าใจบ่เข้าใจบ่
เอาอันนี้แสดงยังสนิท
แสดงความหัก
แสดงความหักแสดงความหัก
แมน
ความรังเกียจ
ความรังเกียจ
รังเกียจเฮ็ดแบบไหน เฮ็ดแบบไหนรังเกียจ โอ้ย
ว้ายว้าย
นี่คือความรังเกียจ
ลูกพี่ลูกพี่
ลูกพี่
สะใจบ้าล่ะฮะ
กูอยากรังเกียจบ้าง
อ๋อฮะ
ลูกพี่สิยอมมาได้นะคะ
ลูกพี่
อ๋อ
เอาเลย
อ๋อฮะ
ชัก
ธัญญากุซ่า
แสดงความรังเกียจอีกแสดงความรังเกียจอีกรังเกียจมัน
ลาลาลา
รังเกียจ
รังเกียจมัน
ลาให้เย่ไปนั่งนี่
แสดงความรังเกียจ
ให้ให้เปี้ยนเย่ไปนั่งนี่
เปลี่ยนใหญ่บอก
เออ บอแฟนคลับก็สิทั่วลงกู
มาดิ อยากอยาก
ลาเย่เขาเอิดเย่
นางลง อยากให้เขาแสดงความรังเกียจไหลแม่นบ่ หลับตา
ขามันไป
เดี๋ยวนะบอลดูว่าหี
หลับตา
หีเคยออก
หลับ หันหน้ามา
ตดบอลนกติ ตดอีสาโอ้ ตดอีสา
เอาละเอาละเอาละ นี่ ไผบอกครอบครัวของเจ้า
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวทานไม่ค่อยเบิด
นี่
อาจารย์จอย อาจอยจอยจอยอาจารย์จอยสั่ง
เรา
เปลี่ยนทานไม่แน่อาจารย์จอยสั่ง
เราขอถามบอกเจ้า
เออ
บ่มีเงินใส่หนีเราไปจับมาเหลียขาเทพมันสิได้เงินมาแต่ใส่บักคง
เออ
ขัดดอกไงขัดดอกขัดดอก
ขัดดอก มูจักคำว่าขัดดอกบ่
เซิงเซิงเซิงฮานั่นฮานี่มันก็เบิดนี่มึงกูจักติ
อ๋อ
ขัดดอกเกินขัดดอก เพราะฉะนั้นเอาพวกฉันไปเซิง
นี่ เจ้า
นำเสนอจังเลย
เจ้าซื้ออีหยัง
ยูกิจัง
ฮะ
ยูกิจัง
ยูกิจัง เมื่อกี้ ผัวของข้าโอ้ยแฟนของข้า บ่บ่เฮาบ่ทันได้มีหยังกันเด้เนาะ ใหญ่ก็ยังซิ่งอยู่ แฟนของข้าแสดงความรังเกียจเจ้าไปแล้ว ต่อไปให้เจ้าแสดงความรังเกียจแฟนของข้าดูนี่
เดี๋ยว
แสดงความรังเกียจ
มึงเคลียร์กับน้องดีๆไม่ติดเตียนต่ำไอ้นี่
ฮะ
เสียงเขารังเกียจ เคลียร์กับ
แสดงความรังเกียจแบบไหนลุกขึ้น ดูกี่ซ้ำ
เอ้ย
ลุกขึ้น
ลุกลุกกันมา
ตัดคอทิ้งเลย
ฟ้าไปแสดงแรงความรังเกียจเดี๋ยวนี้ หรือว่า
จักว่า จักว่าจะมาสักว่ารังเกียจจ้ะ
แสดงความรังเกียจ
เอา รังเกียจก็รังเกียจอ่ะจักว่า ว่าจักว่าจัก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 
โอ้ย
ฮะ
อีห่า
โอ้ยเนาะ จะบอกอะไรกันอะไร
แสดงความรังเกียจแฟนของเราเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสาม
นั่นแหละคือเขารังเกียจแล้ว
รังเกียจโดยสายตา
แสดงความรังเกียจเลยนี่ว่างั้นข้อของเจ้าจะขาด แสดงความรังเกียจ
เออ
เฮ้ย เอาแล้ว
เร็ว
สายตา
แสดงความรังเกียจ
มองตาละทบตา ท้องว่า
ขึ้นไปเลยเพคะ
แสดงความรังเกียจตัวนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
หันหน้าไปหันหน้าไป
แสดงความรังเกียจ
น้องกูก็เป็นผู้ยาผู้ยิ่งนอกไก่เขารับตานี่
แสดงความรังเกียจ
เออ
เดี๋ยวนี้
แสดงเลย
บ่สั่นข้อเจ้าจะขาดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่นี่
เป็นยังไงบ้างหัวหน้า
ฟินไหม มีอารมณ์
เอา มีอารมณ์จังไหน
อันนี้เขาเอิ้น
ผู้หญิงตบทำไมถึงไปจูบเขา
มึงมังจะได้ว่ากูจูบ
จะเห็นยัง
กูตบด้วยริมฝีปาก
อุปา คือเห็นดีแถวมา ไม่ไม่เห็นเมื่อกี้น่ะ
นี่ คิดว่าเข้าสีพิศวาสพวกตัวสับฮะ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อีหยังมีปัญหาหยัง
เออ
มีปัญ
เออ
อีอ้วนนั่นนี่
นี่ นึกว่าจะกินเอาไปพิศวาสพุ่นน้องครับ
โอ้ยก็ไม่จัว
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ยบรู้เรื่องกันเราจะ
กลับมาก่อน
กูหนวก
จักเมาเยอะๆก็ไม่ได้หัวเฮ็ดหน่อยเดี๋ยวดิจุกจักซิ่งปัดจ้ะซิ่งปัดอะค่อยค่อยค่อยสบายค่ะ
อีกไหม
เอาละ
ใช่ป่ะ
พวกเจ้าต้องอยู่ ในความสงบห้ามโบกเวกโวยวายเราสิขังพวกเจ้าเป็นระยะเวลาแปดปี
ตายอยู่ในคุกไปเลย
เออ
ถ้าหากผู้ใด มีความคิดจะหนีแล้วก็ เห็นดาบปะเนี่ย
โอ้โอ้ยโอ้
ดาบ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 
เห็นดาบปะ
เห็นปะนี่
นี่ จับผิดทาง ดาบนี่
อ่า
มันบอกเข้าไปออกไผ
ไหน
แทงท้อง
โอ๊ตกูโพดหงซะใดบุกุลบ่มีอารมณ์ร่วม
ไปหากินเราเฮ็ดหยัง
อีห่านี่ก็เว้ยจะสองกลมพุ่นเนาะ
ฮะ ผู้ใดซื้อมาให้สุกิน
หัวหน้า
หัวหน้าใด
หัวหน้า นกน้อย
มันก็แลนไปไกลเถอะ
มาเบาออกเลยสดแบบนี้จะไหน
ย่อ
เบ้าหัวมันหล่นเล่านอนน่ะล่ะ
พวกเขาทุกคนบ่ได้เฮ็ดหยังผิดจับพวกเขามาเฮ็ดหยังกัน
เฮ็ดผิด
นี่ พวกเจ้าเขาลูก พ่อแม่พ่อเจ้าเป็นหนี้เป็นสินพวกเขา
แมน
แล้วเงินพวกเขานี่บ่แม่นว่าสิหามาได้ง่ายๆเงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์สุดที่ไปหาปล้นหาจี้เขามาได้
แมน
โอ้ย
นกบุมี
บ่มีเงินบ่ได้ปล้นบ่ได้กี้
เป็นเงินสมบัติของตระกูลเฮา
เป็นเงินสมบัติของตระกูลเฮา
เออ
จังหวะจังหวะจังหวะ
ขามัน
ขามัน
เออนี่ท่าน
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าน สิให้พวกคอยเห็นยังก็ได้ แต่ว่ายังให้พวกคอยไปก้นปูกับพ่อ
เดี๋ยว คนญี่ปุ่น มีคำว่าไข่พร้อมบ่
เอาค่อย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 
เอาละ เพื่อเห็นแก่ความบังแบว ความ จิมลิม
อหย่างความบางเดา
ความตะมุตะโอ้ย
เข้าบ้องแบว
เขาบอกว่าบ้องแบว
นี่
เอายังไง
นิ้วหำเขียว
เว้ยจะเดี๋ยวโอเค
มาเคลียร์ผู้สาวกลัวไปดู
ให้มันอยู่หันละลำคาญคือกัน
เป็นหนีกูมาหลายๆปีกูก็มาสวนทอว่ากูติคือที่ไปก้นปูนี่เดี๋ยวนี้
เป็นยังคือพาคือไปกองปู
กูก็งงคือกันเลยสุดยากกูสายนะว่าคือสุดนอนโรงแรม
เจ้ากระเบื้องทุกท
ว่ามันสิลงอ่างอาบ
บักฮาแบงคือผีเก๊กนี่แม่แซงเข้าไปแล้วนะ เมื่ออีนี่มานี่ คือกระดี่ตกคือกระดี่ตกอับ
คือจะสู้ไปเป็นกะลีแล้วแบบเท่าแห้งแห้งโซโซไหม
อย่า
เฮ้ย
อย่าเอาน้องเราไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่นะคนนี้มีปัญหาไหมบ๊อบ
บ่มี
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดหยังนั่น
ซับซอกเลย
โอ้ยอีกท่านึงอีกท่านึงด้วยเอาไหมเอามาอีกท่านึง
เอ้ย
อีหยังอ่ะ
ไม่ยังบัน
แท่งเขา
โอ้ย
โอ้ยไม่เห็นบ่คือเถอะ
เออ
อย่า
จับไป
มาดิ
หยุดหยุดหยุด
ไป
มา
อยากไปเรียนเขา
เฮ้ย
ออกมา
หยุด
แทงแม่งเลย
เจ็บ
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ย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 
ฮะ
น้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่ดอกสั่ง
นี่ โลกกำลังตอบโต้เธอด้วยความรุนแรง ก็รู้ว่าพวกยาคุซ่ามันหนักกว่าปะไหน
เอาอีก เอาอีก
หยุดไว้
หยุดไป
จักปีก็
เอ้ย
สิบห้าปี
ปล่อยเพื่อกันไป
สิบห้าปี
fifteen
น้องอยากกินยา
หุบปาก
น้องอยากกินอันฝรั่ง
ทิฟฟี่บ่
ฮะ
บักฝรั่ง
เอาคือแบงสัตว์
ฝรั่ง
นี่อย่างบักฝรั่งอันทินทินเดียนทินเดียนอย่าง
โอ้ย fifteen สิบห้าปี
โอ้ย
สิบห้าปี
fifteen years old
รุ่นนี้แหละ กำลังพอดี
พอดียัง
พอดีจับมันไปขังคุกไว้
ไปเออ
อย่า
นกสั่ง นี่ยูกิซัง
Help me
ยูฮิกิซังเงียบ
Help me please
เราให้นกซังจับตัวไปเออผู้ใดเงียบด่ากูอุ้ย
ช่วยด้วย
เงียบ
มึง
สิเงียบหรือว่าเงียบ
เงียบ
มึงน่ะเงียบ
เออ
อ่ามีอารมณ์แล้ว
ไป
กูก็เริ่มเจ็บคอแล้ว
โอ้ย
อย่าขัดขืน
ช่วยด้วย
อย่าขัดขืน
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 ไปไปเข้าคุก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปเข้าคุกไป
กางเกงออก
นกซัง
แล้วซุปนั่นเด
ฮะ
ซุปนั่นเด
ซุปนี่ป่ะ
เออ
บ่บ่ต้องเข้าคุกซุปนี่
เอาไปยัง
เลี้ยงดีเลี้ยงดูแลดี
เอา
ไปไหน
ๆแต่อีนางนี่เอาเข้าคุก
ไปไป
ก็จะไม่ยังบัดนี้ไปก้อน
ไปไหนไป
ปู
เอ้ย
ยุกิซัง
ถอยไป
ไป
เลย
พี่นกซัง
ไป
พี่นกซังสิมาจับตัวอีน้องนางคนนี้ไปคนเดียวบ่ได้
ไอ้ลูกพี่
จับเลย
มันพอวอมันยังมองนี่
โอ้ย
เอ๋มีหวงมีหวง
จับ
ดูออกแหละว่าหวง
จับเลย
ฮะ
จับเลยค่ะ
ไปอันนี้ก็ได้ไปให้เขาจับคน
ครับสอบ
มาใส่ความรุนแรงแค่